ยิ้มแย้มเตรียมตัว ย่า น้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้ยระวังระวังน้ำไหลออกจากสระหมดอ่ะ
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นรดน้ำสงกรานต์ที่บ้านนาเน็ตนาฟองนะคะ
โอ้แต่รดน้ำสงกรานต์ทำไมไม่เห็นอะไรข้างหลังของตัวเองอ่ะ
เป็นสระน้ำค่ะ
เย้ วันนี้นะคะน้าปองกับน้าแนทซื้อสระ แล้วมาใส่น้ำให้หนูยิ้มหนูแย้มเล่นว่ายน้ำด้วยนะคะแล้วก็
น้ำเย็นมาก
ใช่ค่ะน้ำเย็นมากเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะ โอ้ยเราใส่น้ำแข็งลงไปตอนนี้น้ำแข็งละลายหมดแล้วนะคะ
ไม่ได้ใส่
ใส่สิน้ำเนี้ยดูสิ มันละลายแล้วจับดูสิจับหรือยังจับน้ำหรือยัง
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ จับแล้วแต่ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
ทำไมน้ำมันเย็นน่ะ
ออกมาจากตรงนี้สิ
ร้อนเดี๋ยวขอจับดูหน่อย อุ้ยน้ำเย็นจริงนะทำไมน้ำบ้านเราเย็นน่ะ
บ้านข้าวหอมก็เย็น
เฮ้ยอย่างนี้ก็
บางคนเขาถึงใส่น้ำแข็งลงไปอีกไงจะได้เย็น
โอ้โหเย็นแบบเย็นกว่าไปกันอีกเหรอคะแล้วไหนอันเธอบอกว่าเธอจะเล่นรถน้ำนี่ไงมีถังจิวอยู่ข้างหน้าบ้านนะคะ นี่หนูแย้มรถใครอ่ะ ยังไม่รู้ตอนนี้นะคะรอเพื่อนๆมาเล่นด้วยก่อนนะคะเดี๋ยวรอค่ะตอนนี้นะคะหนูยิ้มกับหนูแย้มนะคะเริ่มเล่นแล้วนะคะเพราะว่าเริ่มมีรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้มาอีกแล้วรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ลดเห็นไหมพี่บอกว่าไม่ลดก็ไม่ลดนะคะนี่เราต้องเล่นอย่างมีมารยาทนะคะเอ้าหนูยิ้ม ทำไมเปียกแล้วอ่ะ
แย้มล่าใส่
หนูแย้มล่าจะยิ้มเหรอไหน
ส่วนยิ้มล่าใส่พี่เอิงเอ๋ย
โอ้ดูพี่โอกเอ้ย เปียกน้ำหยดติ่งๆแล้วแต่หนูแย้มเริ่มเปียกนิดหน่อยแล้วนะคะพ่อบอมก็มาด้วยเล่นตรงหน้าร้านของน้าป๋องเลยนะคะร้านน้าป๋องนะคะจำหน่ายอุปกรณ์กีฬาเสื้อกีฬาทุกชนิดนะคะสามารถปักหรือพิมพ์หรือสกรีนได้เลยนะคะร้านนี่เลยค่ะ เพจนี้เลยนะคะน้ำพลสปอร์ตค่ะหนูยิ้มหนูแย้มก็มาเล่นหน้าบ้านเพราะว่าบ้านแม่ปุ๋ยนะคะติดกับถนน เส้นรองนะคะเมื่อวานไปเล่นที่เส้นหลักแล้ววันนี้ไปเล่นที่เส้นรองบ้างนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย เย้ <laughs> เป็นไงคะหนูยิ้มสนุกไหมเอ้าอันนี้มาลดตัวเองได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่มีคนก็ลดกันเองนะคะ
อย่าลดตัว
เออหนาวนะ เอ้า <laughs> มาลดกันเองนะคะ
ว่าไง
ว้าวเต็มไปหมดเลย เอาเลยมาดิมา เป็นไง โดนเต็มเต็มเลย มาอีกแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอ้เต็มละยิ้มแย้มเตรียมตัว เอาแล้ว เอาพี่แย้มเตรียมตัวนะ พี่แย้มเอาแล้วระวังรถนะขับ สาดข้ามเลย เย้ สนุกจริงๆสงกรานต์อ้าว มาเล่นน้ำแล้วเหรอไม่ทันไรแม่ปุ๋ยเข้าบ้านแป๊บหนึ่งออกมาหนูยิ้มหนูแย้มเล่นน้ำแหละอาเต้ทำไมไม่เล่นในสระหนูยิ้มหนูแย้ม ฮะ พี่เงยเป็นจระเข้และหนูยิ้มกับหนูแย้มอ่ะเป็นคนหนีเวลาหนีอ่ะต้องหนีแบบข้างๆรอบอ้าโดนแล้ว โดนแล้ว หนูแย้มเป็นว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 น ข้าวหอมไป เอาสรุปแล้วใครเป็น เอาแล้วแปะโดนแปะแล้วหนูยิ้มเป็น
แล้วก็คน
พี่เอ๋ยขึ้นไม่ได้ไงเพราะว่าพี่เอ๋ย ตัวใหญ่ไงเดี๋ยวสระว่ายน้ำมันจะน้ำจะออกเอาแล้วโอ้โหหนูแย้มเร็วเกินละ ป้าว้าว โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยระวังระวังน้ำไหลออกจากสระหมดอ่ะ โอ้มีปืนฉีดน้ำมาด้วยแล้วไม่เล่นรดน้ำแล้วเหรอ
จะทำตามอะไรอีก
แล้วปั๊มแล้ว ชี้ เอายิงปืนเอายิงใช่พี่เอ๋ยอยู่ในสระยิงโดนใครคนนั้น จะต้องแข็ง เฮ้ยเอ้ยโดนยิง ยิงโดนใครคนนั้นจะต้องแข็งเลยนะ แข็งอะแข็งตัวแข็ง
พี่เอาคนขยับ
พี่เอ๋ยใครเยอะ เอานะหนูแย้มหนูแย้มจะขี้โกงนะ ฉีดเลยฉีดตรงไหนก็ได้ถ้าฉีดโดน เอ๊ะข้าวหอมเป็น <laughs> แล้วข้าวหอมบอกให้ทุกคนหยุดนะ
หยุด
ยิงเลย ข้าวหอมอย่าลืมตาเอาไหมเอาไหมเอาไหมไปเลย1 2 3ไปขยับ
หยุด
ยิง ดูแย่ หลับตาทุกคน ไม่โดนใครสักคน
หยุด โอ๊ยลืมตา หยุด เมื่อกี้ดูนี่เสียง
ข้าวหอมเป็ น โอเค
หยุด
ยิง ไม่ <laughs> โดน พี่เอ้ย เออแล้วตอนนี้ทุกคนย้ายลงมาข้างล่างบ้าง
ยังไงต้องอยู่ตรงกลางเพราะขอบนี้มันเจ็บ
พี่เอ๋ยต้องอยู่ตรงกลางๆแล้วบอกให้ทุกคนหยุดนะ หยุด ยิง ย่าหนูยิ้มเป็น หนูยิ้มเป็น
หยุด
โอ้เล่นกันสนุกสนานเลย ว้าพี่เอ๋ยอีกแล้ว
ยังไม่ได้ทันขยับตัวเลย
หยุด ยิง ยิง ไม่เจอใครสักคน หุยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เตรียมตัวนะ
ทางนู้น
ทางโน้นเตรียมตัว ย่า มาอีกมาอีก แล้ว เอามาอีกแล้วโว้คันนี้ไม่ค่อยมีน้ำ ติดติดกันเลย มาก็มาแบบติดติดกันเลยสนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ2566นะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มเป็นยังไงบ้างหลังจากเล่นน้ำทั้งในสระและก็เล่นรดน้ำหน้าบ้านนะคะผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ
เราเอาน้ำแข็งมาเติม
ตอนนี้ยมเลย ไหนอะกลายเป็นน้ำเย็นเลยเหรอ โอ้นี่คือน้ำแข็งนะคะในถุงสีขาวตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยเอามือล้วงไปดู หนูแย้มมีใครมาผ่านมาบ้าง มีไหมมีไหมโหตรงข้างบนในรถติดเลย เด็กๆอย่าออกมานะระวังเด็กๆอย่าออกมา ย่าน้ำเย็นไหมน้ำเย็นไหม
น้ำตรงนี้ก็เป็นอุ่นเลย
น้ำตรงนี้กลายเป็นอุ่นเหรอว้าว
มันแค่คลายความหนาว มันแค่คลายความหนาว
โอ้กลายเป็นน้ำอุ่นไปเลยเหรอหนูแย้มเอามาแช่น้ำอุ่นก่อนใช่ไหมต่อไปเล่นเกมอะไรเหรอ
พี่อังอายผมโดน
ต่อไปเล่นเกมยังไงล่ะคะ
ก็คือต้องทำอย่างนี้แล้วเอาเท้าไว้อย่างนี้ให้นานที่สุดโดยที่ห้ามให้ส่วนไหนของร่างกายโดน
พร้อมนะใครจะเล่นเกมนี้บ้าง
พี่โอปอยิ้มแย้มแล้วก็
ข้าวหอมพร้อมนะทุกคน
พ่อเป็นกรรมการ
1
สองสาม
3 มีน
พี่โอปอยากสุดเพราะพี่โอปออยู่ตรงกลางไม่มีทางโค้งไปสั้น
หนูยิ้มกับหนูแย้มตอนนี้หนูแย้มเอามือมาหนึ่งข้างนะคะแปะที่ก้น หนูยิ้มเอามือมาหนึ่งข้างแปะที่ลำตัวของตัวเองโอ้โห หนูยิ้มโดนแล้วหรือเปล่า หนูยิ้มยังไม่โดนใครจะไม่ไหวแล้ว ใครจะไม่ไหว หนูแย้มตอนนี้เหลือ หนูยิ้มกับพี่เอิงเอยเอาแล้ว
ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะ
พี่เอิงเอยจะไม่ไหวแล้ว
เช็คไว้ตลอดเวลานะ
เอาเช็คเลย โอ้โหหนูยิ้มนี่คือแบบยังมีพลังพอที่จะยกมือซ้ายมือขวานะ น้ำกระเพื่อมเย้ คนชนะคือหนูยิ้มสุดยอดเลย
เล่นอีกรอบ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
หงายเอาไหม
เราลองหงายบ้างเมื่อกี้คว่ำเราหงายท้องบ้าง เป็นไงไหวไหม
ไม่ไหว
เอามันยากกว่า หนูย้ำใช้แขนเกาะกันอย่างนี้เลยนะคะ
ก็อย่างนี้ดิ
เล่นน้ำกันสนุกสนานมากๆเลยนะคะโอ้โหตอนนี้นะคะสภาพของหนูยิ้มหนูแย้มนะคะยมมากๆเลยแล้วก็มีเพื่อนๆนะคะ FC ตัวน้อยๆนะคะมาเล่นกับหนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะคะโบกมือหน่อยค่ะ เย้ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็ขออวยพรเที่ยวสนุกสนานในวันสงกรานต์แล้วก็อย่าลืมเดินทางกันปลอดภัยกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย